หมาที่บ้านอ่ะรักแม่อยู่คนเดียวติดอยู่คนเดียวเลยเวลากลับไปที่บ้านเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปบนตักแม่และถ้าใครเข้าไปใกล้เนี่ยจะกัดคนนั้นไม่เอาคนอื่นเลยยกเว้นแม่เขารักแม่เขามากๆใครเข้าใกล้กัดเลยทั้งๆที่แบบเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเจอกันตั้งแต่เด็กทำไงดี
อืม
ทำไงดี
คือ
นึกถึงเคสไหนไหมน้อง
ไม่อยากจะระบุ
โอดินอ่ะ ลูกน้องโอชิอ่ะ
ถ้าน้อง ถ้า โอชิและโอดินจริงๆเป็นน้องน้องเป็นทั้งคู่เลยรักคุณรักคุณแม่มากๆนะคะแต่ว่าไม่เอาคนอื่นเลย
เออ อืมอืม อืม อืม
คือสาเหตุหลักๆก็คือโค้ชเชาจะชอบใช้คำว่าไม่ balance ความรักนะคะก็คือแบบว่าจะคุณแม่อาจจะเป็นคนให้ขนมที่อร่อยอยู่คนเดียวหรือคุณแม่อาจจะเป็นคนเวลาเกิดคุณพ่อไปดุอย่างเงี้ยสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะโค้ชเชาคือแบบบางทีคุณพ่อดุลูกแต่คุณแม่รีบไปโอ้โอ
เออ อืม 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 อ่า ไปโอ้โห
โอ้โออันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเวลาที่คนคนนั้นดุก็ต้องสมมติเขาดุแล้ว
อืม อ่า
เราคุยกับเขาแล้วไอ้เนี่ยเป็นเรื่องหลังบ้านส่วนตัวเนาะที่แบบอาจจะเกิดอารมณ์เกิดอะไรเงี้ยก็ค่อยไปคุยกันข้างหลังแต่ว่าการ
อืม อืม อืม
action ที่เกี่ยวกับน้องหมาให้น้องหมาเขาเห็นเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีอาการโอโอกันระหว่างที่อีกคนนึงเขาดุ
อืม มันเหมือนแบบว่า สมมติว่าพ่อดุลูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแม่ไปโอ้โอเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยแม่รักเขาอยู่คนเดียวป้องกันเขาอยู่คนเดียว protect อยู่คนเดียวแล้วทำให้แบบหมาเกลียดพ่อ
ใช่ แล้วเขาก็คิดว่าแม่ถูกพ่ออะทำแบบนี้ไม่ถูก
อืม ใช่เออคือ
อืม
เขาก็จะคิดอย่างนั้นนะครับ
แล้วหรือเขาคิดว่ายังไงก็มีแม่คุ้มเขาอยู่ดี
อ่า
<laughs> น้องหมาเขาฉลาดนะทุกคน
<laughs> นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือเราควรที่จะทำอะไรตรงนี้อะไรให้มันเหมือนเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดแล้วก็ให้เข้าข้างกันเองให้แบบไปในทาง
ใช่ค่ะ คนน่ะ
ให้
คนน่ะ
คือแบบเลี้ยงอย่างไรก็ให้เลี้ยงแบบเหมือนกันให้ไปในทิศทางเดียวกันถ้าสมมติว่าพ่อดุแม่ก็ต้องดุด้วยถ้าพ่อแบบโอ้โอแม่ก็ต้องโอ้โอด้วยให้มันพอๆกันให้มันเท่าๆกันถูกต้องไหม
ค่ะ เอ้ยพอพูดอย่างเงี้ยเราก็คิดถึงจริงๆมีหลายเคสมากๆเลยนะที่แบบบางทีพ่อกับแม่เนี่ยอาจจะเวลาคุยกันเรื่องน้องหมา
อืม อืมอืม อ่า
อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างเยอะหรือแบบพูดกันไม่ได้แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้โค้ชเชาอ่ะทุกคนไปเป็นตัวกลาง
ใช่ อืม <laughs> เออ
คือเหมือนคุณพ่อค่ะอาจจะมีเคยเลี้ยงหมามาก่อนแล้วก็มีความรู้เรื่องหมาแต่คุณแม่ไม่ฟังไงเนี่ยเป็นผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงก็ฉันไม่ฟังเธอหรอกฉันว่ามันไม่ถูกแต่พ
อืม อ่าใช่ มันต้องอย่างนี้อ่ะผู้หญิงเนาะอ่าเนาะ
อมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดรีบเลยค่ะ <laughs> แต่พอมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดอะค่ะเขาจะเปิดใจรับฟังแล้วหาช่องว่างตรงกลางระหว่างที่สองคนจะเลี้ยงหมาด้วยเวไหนวิธีไหนมันก็ทำให้ไม่ใช่แค่เรื่องหมามีความสุขนะแต่คนในครอบครัวค่ะ
อืม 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 อืม
ก็มีความสุขมากขึ้นด้วย
ใช่อยู่ด้วยกันได้ด้วยเนาะโอเคนะครับก็สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการที่จะทำให้น้องหมาเนี่ยไม่ได้ติดแม่มากเกินไปนะครับไม่ได้แบบรักแม่คนเดียวแล้วไม่เอาคนอื่นเนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับอันดับแรกคือ
ค่ะ
balance ความรัก
ใช่
ทำอะไรต่อมีอะไรให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการที่2นะครับถ้าเกิดว่าพูดคุยกันไม่ได้จริงๆเคลียร์กันยากจริงๆนะครับแบบต่างคนต่างมีแนวคิดคนละโลกคนละอะไรกันจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อมา
ค่ะ
แล้วก็เชิญให้โค้ชเชา กับครูเดียไปช่วยเหลือที่บ้าน เป็นคนกลางที่บอกว่า เอ้ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ต้องฝึกอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจ My Good Boy ฝึกหมาเองง่ายกว่าที่คิด หรือเพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชาก็ได้นะครับ ติดต่อมาว่าอยากให้โค้ชเชาไปช่วยสอนที่บ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้บอกใครไม่ได้เลย <laughs> ทั้งๆที่เราก็ศึกษามาตั้งเยอะตั้งแยะ เรารู้ว่าต้องน้องหมาเนี่ยมันต้องเขาต้องเลี้ยงยังไง ต้องบอกยังไงเขาถึงจะเป็นเด็กดี แต่ว่าคนในบ้าน spoil เหลือเกินนะครับ
ก็ให้เรียนกันทั้งบ้านเลยนะคะไปถึงก็เรียนกันทั้งบ้านเลยวันนั้น
ใช่นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ ยังไงก็ติดต่อมานะ